ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ ก็วันนี้นะครับ เดินทางมาถึงใบงานที่ที่ห้านะครับ ของโปรแกรมภาษา C พัดพัด นะครับ ก็วันนี้ก็จะยังว่ากันด้วยเรื่องใช้คำสั่ง scanf ก็คือคำสั่งในการรับข้อมูล นะครับ และคำสั่ง print แสดงผลนะครับ เช่นเดิมนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ครูจะให้นักเรียนลองนะครับ ลอง ลองเขียนแล้วก็ลองรันดูก็คือเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับ การซื้อสินค้านะครับ การซื้อสินค้า สมมุติว่าราคาสินค้าเท่านี้นะครับ เราจ่ายตังเขาไป จำนวนเท่านี้ เขาจะถอนให้เราเท่าไหร่นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการคำนวณนะครับ การทอนเงินนะฮะ นะครับ สมมุติว่าราคาสินค้าปากกาแท่งละสิบห้าบาทนะครับ เราจ่ายไปยี่สิบนะครับ เขาจะทอนให้เราเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีการกำหนดนะครับ ตัวแปรนะครับ ชนิดตัวแปรคือ float ก็คือเป็นทศนิยม นะครับ เป็นทศนิยม ก็จะมีอยู่สามตัวแปรนะครับ ชื่อที่ที่ที่ตั้งขึ้นมาก็คือ price นะครับ ก็คือราคาของสินค้าชิ้นนั้นนะฮะ จะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ตามท้องตลาดนะครับ สองก็คือ money ก็คือเป็นตัวแปรที่เราเก็บค่าเงินนะครับ เงินที่เราจะจ่ายเข้าไปนะครับ ก็แล้วแต่มันจะเป็นแบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบ แบงค์ร้อย เหรียญสิบ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราจ่ายเข้าไป เช้งก็คือเงิน เงินทอนนะฮะ ตัวนี้นะครับ หนึ่งก็คือเงินราคา ค่าสินค้านะครับ ค่าสินค้า สอง จำนวนเงินที่เราจ่ายนะครับ สาม ก็คือเงินเงินทอนนะฮะ ทีนี้โปรแกรมเวลาแสดงครั้งแรกครูก็จะ ให้แสดงผลแบบเป็นการทักทายหน่อยนะครับ print f ธรรมดา ฮัลโหล นะครับ สวัสดี สวัสดี มันจะได้มีที่มาที่ไปหน่อย ไม่งั้นโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้จะทำอะไรเลย เพราะเรา เพราะเราไม่ได้เขียนไว้ว่า จะให้เขาทำอะไร คนที่จะใช้ก็งงเขาไม่รู้จะต้องกรอกอะไร สมมุตินะครับ บรรทัดที่สองนะครับ print f เช่นเดียวกันครับ แสดง enter price ก็คือทำไมครับ ให้คุณ นะครับ กรอก ราคาเต็มของสินค้า สมมุติว่า สินค้าชิ้นนี้ราคา สามสิบ บาท คุณก็กรอกไป นะครับ สามสิบ บาท นะครับ เสร็จแล้วโปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมาอีกนะครับ สมมุติพอกรอกไปปุ๊บแล้วกด enter นะครับ กด enter ปุ๊บนะมันก็จะขึ้นมาอีกนะครับ ให้คุณจ่ายเงินไปนะครับ จ่ายเงินเท่าไหร่อ่ะ สมมติราคา สามสิบ บาท คุณก็ต้องให้อย่างน้อยก็ สมมติถ้าคุณไม่มีไม่ไม่ไม่มีเหรียญคุณก็ให้แบงค์ห้าสิบไปสมมตินะคุณให้แบงค์ห้าสิบไป นี่คือเงินของคุณเองนะห้าสิบ พอไปปุ๊บนะครับ กด enter นะครับมันก็จะขึ้นมาอีกเป็น นะครับเป็นเงินทอน นะครับเงินทอนโดยเอาอะไรฮะเอาค่าของ อะไรฮะเงินที่เรานะฮะจ่ายไปลบกับราคาสินค้า นะครับเงินที่เราจ่ายไปคือห้าสิบถูกไหมฮะห้าสิบ ลบด้วยราคาสินค้าก็คือ สามสิบบาท นะฮะ เหลือเท่าไหร่ฮะเหลือกลับบ้านเท่าไหร่ ยี่สิบบาทนะครับผลที่ได้เงินทอนตัวนี้ก็คือทำไมครับ ก็จะถูกนะครับเก็บมาไว้ในตัวแปรเช้งนั่นคือเงินทอนแล้วเราก็มาทำ แสดงนะครับแสดงค่าของตัวแปรเช้งก็คือแสดงค่าของเงินทอนก็คือ ค่าของเงินทอนก็คือเท่าไหร่ฮะยี่สิบบาทนั่นเอง นะครับ เราก็จะเป็นต้องใช้โฟลดเพราะอะไรเพราะราคาสินค้าบางชนิดสมมติถ้าซื้อหลายบาทหลาย หลายอันมันอาจจะมีเศษมีอะไรครับแล้วก็ใส่ไป ใส่ทศนิยมไปด้วยสองตำแหน่ง สอง เอฟ ก็คือสองตำแหน่ง สาม เอฟ สามตำแหน่งนะครับถ้า F อย่างเดียวก็คือไม่มีตำแหน่ง นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรม รับทอนเงินสินค้าเดี๋ยวครูจะรันให้ดูนะฮะรันให้ดู นักเรียนจะได้ใช้นะทุกครั้งเวลาเราเราเราปรับปรุงโปรแกรมใหม่นะครับ สมมติเรากลับมาพิมพ์เพิ่มพิมพ์เสริมอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับนักเรียนจะต้องมีการ กดอะไรฮะ กดคอม compile นะฮะ compile ก่อนนะครับเพื่อดูข้อผิดพลาดก่อนนะครับหรือกด เอฟ เก้า ก็ได้นะฮะ กด compile ปึ๊บสังเกตดูนะฮะเห็นไหมฮะ ครูเคยบอกก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่มี error มันก็จะขึ้นศูนย์แบบนี้โอเคถือว่าโอเค นะครับ เสร็จแล้วกด run ปึ๊บอ่าอย่างครูบอกเห็นไหมครับโชว์แสดงมาฮัลโหลสวัสดีอ้าวกรุณากรอกราคาสินค้าไปสิเท่าไหร่สมมุติราคาสินค้าชิ้นนี้ สามสิบบาทอืม เสร็จแล้วกด enter ด้วยนะครับเวลานักเรียนรันฮะกด enter ปึ๊บอ้าวใส่จำนวนเงินของคุณไปสมมติครูมีไปร้อยครูใส่ไปร้อย มีเงินไปร้อยกดปุ๊บเห็นไหมฮะมันจะทอนให้เราเท่าไหร่ฮะ เจ็ดสิบบาท ฮะนี่ก็คือเงินทอน นะครับ พายก็คือราคาสินค้าตัวแปรของราคาสินค้ามันนี่ก็คือ ตัวแปรของเงินที่เราจ่ายเชงก็คือตัวแปรของเงินทอนตรงนี้ enter price enter your money change แล้วแต่นักเรียนจะ กำหนด ข้อความนะครับเพื่อให้มันสอดคล้องและให้มัน แสดงตอบโต้หรือ feedback กับผู้ใช้ให้เขาจะเข้าใจว่าอ๋อไอ้ไอ้ price นี่คือส่วนนี้นะ money คือส่วนนี้นะ change คือส่วนนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเวลานักเรียนทำก็ นะครับทำส่งครูก็คือขอ run แค่ในโปรแกรมแค่นั้นนะครับ เราขอสักสองรูปครับรูปรูปที่หนึ่งคือนะฮะรูปที่หนึ่งก็คือนักเรียนถ่ายนะฮะ ตัวโปรแกรมมานะครับหนึ่งรูป นะครับให้รู้ว่านักเรียนทำจริงไม่ได้ไปลอกของเพื่อนมานะครับ รูปที่สองก็คือเนี่ยฮะ รูปโปรแกรมที่ run แล้วนะครับหนึ่งรูปแค่นั้นเองนะครับแค่นี้ก็ เรียบร้อยละสำหรับงานชิ้นนี้นะครับคิดว่าไม่ยากนะครับคิดว่าไม่ยาก นะฮะเดี๋ยวครูจะมีใบงานให้อีกทีนะครับนะลองดูนะ